ไทโขงวันนี้ครับ เอาละครับช่วงที่สองยามมื้อเช้า หลังจากประมาณตีสี่กว่า มาไต่กบ ฟังเสียงเขียดเสียงกบเสียงอึ่ง แสดงดนตรีสดๆแข่งกันครับยามมื้อเช้าเวลาตอนนี้หกโมงกว่าก็ยังแสดงสดๆแข่งกันแต่ว่าเลียวเห็นครับนั่นคือเสา เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้าบ้านหมอซอยสิบถนนริมโขงครับ จังหวัดหนองคายเบิ่งสภาพน้ำท่วมครับ น้ำท่วมตกแห้งคักเมื่อวานน้ำแห้ง บ่มีน้ำแต่ว่าเช้ามื้อนี้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งสภาพตกหนัก ตกแห้ง ตกได้ใจถือใจของพี่น้องเกษตรกรครับแต่ว่าด้านหลังเป็นที่ลุ่มที่ลุ่มต่ำน้ำไหลมาขังมาโฮมมาตุ้ม อยู่ทาง ด้านหลังสถานีเก้าสิบหกจุดห้าครับเต็มอึ้งตึงพี่น้องเลย บรรยากาศครับบรรยากาศยามมื้อเช้า มาเบิ่งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องกันเต็ม นี่จักหยังเป็นหยังแล้วครับพี่น้องเลย คักหลาย ตกแห้งคัก นี่เสียงกบก็ฮ้องเสียงเขียดก็ฮ้องเสียงเอื้องก็ฮ้อง จิ้งหรีดก็ยังฮ้องอีกต่างหากยามมื้อเช้า ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ น้ำท่วมครับ บรรยากาศเสาเอ็มเก้าสิบหกจุดห้าครับ อยู่กลางน้ำแล้วครับณวินาทีนี้น้ำท่วม นี่คือเมื่อวาน น้ำยังแห้ง แต่ว่าเช้ามื้อนี้ น้ำเต็มครับตกแห้งครับ ได้ใจมันว่าตกแห้งได้ใจพี่น้องเกษตรกรคนหัวคนสวน เสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับ สดสดจากทางเก้าสิบหกจุดห้าบ้านหมอซอยสิบ เอามาให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกัน ไทโขงวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ